ก้าวไปขออนุญาตเปิดแชทนิดนึงนะคะ ทักแชทน้องก้าวไป นะคะ ขออนุญาตเปิดแชทก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีเป็นเอกสารนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทเลยดีกว่า <coughs> คือตอนนี้ที่หนูออกมาพูดวันนี้ หนูไม่ได้หวังให้ทุกคนจะเชื่อหนูนะคะแต่หนูขอออกมาพูดในมุมของหนูให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วเรื่องของน้ำใจเรามีให้กันได้แต่เราต้องคุยกันไม่ใช่แบบขาดการติดต่อหนูไปแบบนี้ หนูทักแชทก้าวไปว่า ก้าวคือพี่รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมา และตอนนี้พี่ก็ขอบคุณสำหรับเพลงที่ได้100 ล้านวิวที่น้องมีส่วนร่วมเดี๋ยวหนูหาแชทตรงนี้ก่อน พี่มิวหาแชทไอทีที่ว่าหนูทักไปบอกว่าตั้งแต่พ่อโทรมา ทีนี้หนูก็ทักไปหาก้าวประมาณว่าขอบคุณสำหรับน้องก้าวที่ทำให้เพลงนี้ได้100 ล้านวิวแต่ว่าทีนี้ พอได้100 ล้านวิวตอนนั้นอ่ะหนูโอนให้น้อง 20,000 อ่ะทุกคนอาจจะมองว่าน้อยนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นหนูเพิ่งได้ค่ายอดวิวแค่เดือนเดียวตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะอะไรเลยเพราะว่ายอดวิวเนี่ยถ้าใครทำช่อง YouTube เนี่ยจะรู้ดีว่ามันเข้ายังไงมันก็เข้ามาคือไม่มากอ่ะคือ 20,000 ที่ให้ไปสำหรับหนูตอนนั้นอ่ะมันโอเคแล้วหนูก็โอนไปให้ 20,000 เพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจที่คุณพ่อบอกว่าค่าตัวน้องอ่ะมันไม่พอมันขาดทุนนู่นนี่นั่นหนูก็เลยโอนไปพอโอนไปปุ๊บ น้องเนี่ยก็บอกว่าเจอฉันเลี่ยงอ่ะเดี๋ยวพอจำไม่ได้ตึงแรงพิษเหลา เดี๋ยวขออนุญาตหาแชทแป๊บนึงมา แป๊บนึงนะคะหนูหาแชทก่อน ตื่นเต้นนะคะหนูบอกเลยใครไม่เป็นหน่วยนี้ไม่รู้เลยว่ามันตื่นเต้นมาก อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นค่าตั๋วนะคะที่โอนไป 10,000 บาทนะคะแล้วก็ถามน้องว่าพอไหมน้องก็บอกว่าได้ครับพี่ขอบคุณมากครับแล้วก็มีนา8 มีนาเราก็นัดกันถ่าย MV นู่นนี่นั่นทีนี้เพลงเสร็จแล้วหนูก็ส่งให้น้องนะคะหลังจากสักพักหนึ่งหนูก็บอกว่าเนี่ยเสียงก้าวพี่ชอบมากเลยขอบคุณมากๆนู่นนี่นั่น แล้วก็หนูบอกว่าค่ายเพลงพี่เสร็จแล้วนะเผื่อน้องสนใจ คือบอกก้าวว่าตอนนี้หนูทำค่ายเพลงแล้วค่ายเพลงหนูเสร็จแล้วเผื่อก้าวสนใจอยากมาเป็นนักร้องหนูก็เสนอไปและน้องก็บอกว่าเดี๋ยวถามพี่ๆพ่อๆวงๆก่อนนะครับหนูก็บอกว่าจ้าแต่เหมือนน้อง ต่อหนูก็บอกว่าต่อให้น้องไม่ได้อยู่ในค่ายพี่เนี่ยน้องก็ไปได้ไกลอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นแชทที่หนูพิมพ์ไปนะคะ และทีนี้เราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพลงเพราะช่วงนั้นเนี่ยเพลงในกระแสดีมาก แล้วก็ปรึกษากันเรื่องงานรีวิวนะคะน้องก็ปรึกษากันก็เสนอราคาให้น้องไปว่าน้องควรราคานั้นราคานี้ ก็คุยกันเรื่องของรีวิว แล้วก็คุยกันเรื่องชุด วันถ่าย MV นะคะเดี๋ยวหนูหาแชทนี้ไม่เจอ ประเด็นตอนนี้คือหาแชทที่ว่าที่พอโทรมาไม่เจอ แป๊บนะคะทุกคน ใครไม่อินหรือว่าไม่เชื่อหรือว่าไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าวันนี้ได้ออกมาพูดฝั่งของตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวอยากให้ดูข้อเท็จจริงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก่อนหน้านั้นที่หนูเงียบเนี่ยก็คือว่า หนูไม่ได้เงียบหายไปเป็นเดือนนะคะเพลงดังปุ๊บเนี่ยเราก็ออกรายการทีวีมาด้วยกันตลอดจนกระทั่งเพลงดังได้100 ล้านวิวคือหนูไม่ได้เงียบหายขนาดนั้นเราเจอกันในรายการทีวีตลอดจนกระทั่งเพลง100 ล้านวิวนะคะ หนูก็เลยพ่อก็เลยโทรมาเรื่องก็เลยเกิดขึ้น แป๊บนึงนะอ่ะเจอแล้วโอเค ทีนี้เนี่ยค่ะพอหนูวางสายคุณพ่อเสร็จนะคะหนูก็บอกว่า หนูส่งแชทไปหาน้องว่าถ้าพ่อน้องว่างแล้วให้โทรกลับมาหาพี่ได้เลยนะคะ พี่จะโอนค่าตัวให้น้องเพิ่มนะเป็นน้ำใจจากทางพี่ที่เพลงได้100 ล้านวิวขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีดกับเพลงนี้ประเด็นเรื่องการขอบคุณที่น้องออกมาพูดว่า หนูไม่เคยขอบคุณอ่ะอันนี้ไม่จริงนะคะจริงๆขอบคุณตั้งแต่วันอัดเสียงด้วยซ้ำขอบคุณตั้งแต่อัดเสียงขอบคุณวันถ่าย MV วันที่เราไปกินน้ำชาด้วยกันหนูก็ขอบคุณมาตลอดไม่รู้ทำไมว่าน้องถึงออกมาบอกว่าหนูไม่เคยขอบคุณอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ไปออกรายการทีวีต่างๆก็จะขอบคุณตลอดนะคะ นี่หนูก็บอกว่าโอน เพลงได้100 ล้านวิวแล้วขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีดกับเพลงนี้ พี่ไม่รู้ว่าทำไมน้องไม่ค่อยอ่านแชทพี่ขอให้น้องรู้ว่าหนูยังเหมือนเดิมเสมอและทีนี้หนูโทรหาน้องน้องไม่รับหนูก็เลยโอนตังไปให้ 20,000 แล้วบอกว่าเป็นน้ำใจจากทางพี่นะครับแล้วน้องบอกว่า พี่เดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับหนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมาน้องบอกว่าอยากรู้แค่นั้นไงครับอยากรู้แค่นั้นนี่คืออยากรู้ในเรื่องของ 30-70% นะคะเผื่อใครสงสัยเนาะ หนูก็บอกว่าพี่ต้องขอโทษที่ตอนถ่ายทำเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าที่พักค่าชุดให้คิดพี่ผิดเองที่คิดไม่ถึงและน้องบอกว่าพี่สบายใจได้เลยผมคุยกับพ่อเองครับเดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับไอ้คำว่าที่น้องบอกว่าเดี๋ยวผมคุยกับพ่อเองครับเนี่ยหนูคิดไปเองหรือเปล่าว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพ่อในเรื่องนี้คือตอนที่พ่อโทรมาหนูไม่รู้ว่าน้องพ่อได้บอกน้องไหมเนาะ นี่ค่ะ แล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวผมโอนกลับผมไม่สบายใจที่จะรับเงินพี่หนูก็บอกว่าพี่ก็ไม่คิดว่าทุกอย่างจะมาไกลขนาดนี้วันนี้พ่อน้องบอกว่าพี่ไม่สนใจน้องเลยพี่ยอมรับว่าพี่รู้สึกแย่มากๆและทีนี้น้องหนูบอกว่าไม่ต้องโอนกลับนะเพราะมันเป็นน้ำใจจากพี่น้องบอกว่าส่งเลขบัญชีมาทีหนูบอกว่าก้าวจำไว้มีอะไรทักหาพี่ได้เสมอน้องบอกว่าครับผมสบายใจแล้วครับพอน้องบอกว่าผมสบายใจแล้วครับเนี่ยตอนนั้นเราโล่งมากเพราะเรานึกว่าน้องเนี่ยสบายใจจริงๆนะคะและหนูบอกว่าพี่ยังเป็น FC น้องเหมือนเดิมและก้าวบอกว่าแต่ถ้าพี่ไม่รับกลับเนี่ยผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันหนูบอกว่าไม่พือก็ไม่เป็นไรหลับไว้นะน้องพี่ก็ตัวตีคิดไม่ตึงเรื่องที่พักการแสดงพี่คิดน้อยไปจริงๆพี่ไม่เคยลืมว่าก้าวมีส่วนรวมทำให้เพลงนี้มีคนฟังมาขนาดนี้ก้าวบอกว่า ไม่พือครับพี่ ผมต้องการอยากให้พี่กลับจริงๆครับเพื่อความสบายใจของผมผมรับตังค์พี่ไว้ไม่ได้หนูบอกว่าน้องเก็บไว้นะน้องบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้บัญชีผมจะพยายามหาทางคืนไปนะครับ แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากถ้าน้องคืนพี่ก็ไม่สบายใจไปอีกนานพี่แรงจากใจเลยพี่คิดมากจนนอนไม่หลับและน้องก็โอนกลับมาทีนี้พอน้องโอนกลับมาเนี่ยหนูก็คุยกันต่อว่าพี่เห็นพ่อส่งข้อความมาพี่ไม่ทันอ่านเห็นลบไปมีอะไรหรือเปล่าคือพ่อเนี่ยส่งข้อความมาอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้อะไรหนูอ่านไม่ทันแล้วพ่อก็ลบข้อความนั้นไปนะคะ ถ้าหน้าตาดูไม่ได้ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าเครียดจริงๆเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะๆดีขึ้นเยอะแล้วทีหนูก็ทักหาน้องตลอดว่าน้องก้าวครับถ้าว่างอยากชวนน้องมาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่น้องบอกได้นะถ้างานไหนเจ้าภาพไม่จ้างพี่ค่อยแบ่งให้เองคนดราม่าเยอะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงร่วมกันพี่ไม่อยากเป็นข่าวเสียอีกอย่างถ้าเราได้ภาพเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันเราอาจจะขายงานคู่กันก็ได้นั่นเป็นความคิดของหนูตอนนั้นนะคะแล้วเมื่อวันที่30พฤษภาคมหนูก็ส่งต่อไปว่าน้องพี่จะติดต่องานถ้าไม่รับบอกพี่นะเขาอยากเจ้าภาพอยากได้ทั้งหมดถ้าติดปัญหาตรงไหนคุยกับพี่ตรงๆได้พี่เห็นน้องไม่ตอบแชทพี่ไม่สบายใจเลย แล้วหนูก็ทักไปมาอีกว่าพี่จะติดต่องานนะน้องและน้องก็ให้เบอร์ผู้จัดการน้องมาและหนูบอกว่าคุยกันเสร็จแล้วตอนนั้นก็คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เรื่องล่าสุดพอเกิดขึ้นเนี่ยหนูก็เลยทักหาน้องว่าก้าวพี่รอน้องตอบนะคะเราจะได้เคลียร์กันหรือว่าไม่สะดวกให้ทางผู้ใหญ่โทรมาได้เลยปัญหาจะได้เคลียร์แชทก็จบตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็มาเสนอว่าทำไมถึงไม่ไปเคลียร์กันข้างหลังทำไมไม่ติดต่อน้องไปคือจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยให้น้องเนี่ยให้ผู้ใหญ่เนี่ยโทรติดต่อทางฝั่งน้องแล้วแต่ว่าทางฝั่งน้องเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะเคลียร์แล้วก็ไม่ได้นัดเจอจนน้องเนี่ยออกมาแถลงข่าวในที่สุดนะคะแล้วก็ตอนนี้คือคนด่าหนูเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่คนที่เข้าใจก็พอ เนาะตอนนี้ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ยไม่มีนะประเด็น 70-30 ก็คุยไปแล้ว 3,000 บาทนะคะถ้าน้อง
ถึงจะได้ว่ามัน
ทางน้องนี่แหละ ทางผู้ใหญ่หนูรู้ว่าเรื่องนี้เกิดเนี่ยผู้ใหญ่ พอเริ่มปุ๊บคนมาด่าหนูด่าแม่หนูหนูก็เลยออกมาปกป้องตัวเองและทำให้คนเนี่ยกลับไปด่าพ่อของน้องก็ ขอบอกคนที่กำลังด่าว่าจริงๆถ้าจะด่าอะไรเนี่ยด่าเป็นรายคนนะคะไม่ต้องไปด่าคุณพ่อคุณแม่ของใครดังนั้น อ่ะต่อนะคะ เรื่องของคำขอบคุณก็บอกไปแล้วว่าไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่ขอบคุณคือขอบคุณน้องตลอดมาแล้วก็เรื่องเอกสารที่น้องส่งมาแล้วน้องบอกว่าหนูทำเมินหนูจะบอกว่าหนูไม่เคยได้รับเอกสารที่น้องส่งมาเลยแล้วเอกสารที่ส่งมาคือเอกสารเกี่ยวกับหนูอยู่บ้านหลังเก่าคือมีแม่มีหนูแล้วก็มีลิลลี่เรายังไม่มีแม่บ้าน น้องส่งเอกสารมาแม่ไม่ได้รับพี่ไม่ได้รับลิลลี่ไม่ได้รับแล้วใครเป็นคนรับเอกสารถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้น้องชี้แจง แจ้งชื่อมาว่าผู้รับเอกสารคือใครแล้วก็อยากให้น้องออกมาพูดว่าเอกสารที่น้องส่งมาเนี่ยเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่จะได้รู้ว่าที่น้องส่งเอกสารมาเนี่ยเพื่ออะไรแต่น้องส่งมาหลังเพลงออกนะคะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอกสารเกี่ยวกับอะไรเนาะทีนี้ เรื่องที่พ่อน้องโทรมาอันนี้หนูก็เคลียร์แล้วนะคะว่ามันเริ่มต้นจากประเด็น 70-30 ก็จบไปนะคะที่พ่อน้องออกมาพูดแล้วก็พ่อน้องเนี่ยไม่ได้มีการสอนอะไรนะคะเราคุยกันถึงเรื่องผลประโยชน์จริงๆวันนั้นทีนี้ประเด็นเรื่องค่าตัว500บาทนะคะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่ง ประเด็น500บาทเนี่ย น้องก้าวเนี่ยท้าให้หนูสาบานหนูก็สาบานตรงนี้เลยสาบานให้ชิบให้สาบานให้ตายเลยค่ะนี่ก็ลูกหลานกูม่อโนราสาบานทุกคนเลยว่า ถ้ารายการไหนได้ 10,000 บาทเนี่ยคือออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนะคะตอนนั้นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมาก ถ้ารายการไหนได้ 10,000 บาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่500บาท หนูไม่เคยให้น้อง500บาทถ้ารายการนั้นให้เรามา 10,000 แต่ถามว่า500บาทมีจริงไหมมีจริงค่ะแต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย นะคะได้น้อย ให้น้อย ได้มากก็ให้มากนะคะแล้วถามว่าทำไมไปออกรายการทีวีถึงได้น้อยเรื่องนี้รายการทีวีไม่ผิดนะคะเพราะว่ารายการทีวีเนี่ยคือสื่อที่จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นวันนั้นที่สื่อติดต่อไปเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยต่างยินยอมไปโดยที่เราอ่ะไม่ได้ถามราคาเราไม่ได้คุยเรทราคาเพราะว่าแค่สื่อหรือว่าทีวีเนี่ย ไม่ต้องสาบานโชว์หลักฐานเลยคือมันโชว์หลักฐาน500นี่ไม่ได้ไงคะเพราะว่าเวลาเราถ่ายรายการเสร็จเนี่ยเราจะแบ่งเงินกันก่อนแยกย้ายนะคะคือ500บาทเนี่ยไม่มีอยู่จริงอ่ะเดี๋ยวหนูมีหลักฐาน2รายการที่หนูเคยโอนผ่านแชท เดี๋ยวหนู ให้ช่วยหานะคะ มีรายการหนึ่งที่ได้ 3,000 และหนูโอน 1,500 แล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ยหนูก็โอน 1,500 ก็คือ2รายการนั้นอ่ะ 3,000 บาท นะคะ ก็เพราะฉะนั้นและรายการละ500บาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะถ้าได้ 10,000 เนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอนให้ตามสมเหตุสมผลจะบอกว่าการไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมทเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้างซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะเพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ยรายการไม่เอาพี่หนูไม่เคยบังคับและทุกครั้งที่เราแยกย้ายกันตอนที่เราไม่เคยมีปัญหาเนี่ยเรายังพูดดีกันอยู่เลยวันนั้นที่รับเงิน500บาทหนูยังถามเลยว่าพอไหมเพราะว่ารายการให้มาน้อยมากหนูขออนุญาตไม่ชี้แจงว่ารายการอะไรให้น้อยให้มากเพราะว่ารายการทีวีไม่ผิดเขาคือสื่อที่ช่วยเราโปรโมทให้เรามีทุกวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ขอเอ่ยแต่จะขออนุญาตชี้แจงว่า มีอยู่รายการหนึ่งนะคะที่หนูไปกับน้องแล้วรายการเนี่ยส่งไลน์มาหาหนูว่า นี่นะคะ น้องเจนนี่รบกวนแบ่งค่าน้ำมันรถให้น้องก้าวนิดนึงพอดีน้องก้าวทักมาถามแต่ตอนแรกน้องก้าวไม่ได้แจ้งว่าขอค่าน้ำมันด้วย นี่นะคะก็คือรายการเนี่ยดิวหนูกับลิลลี่เนี่ยแยกแล้วก็ไปดิวน้องก้าวเอง นะคะเดี๋ยวแล้วน้องก้าวบอกน้องก้าวก็ทักมาว่าพี่มีค่าน้ำรถค่าน้ำรถว่ะพี่มีค่าน้ำมันรถไอ้ผมไหมแล้วหนูก็ไม่ถามอะไรมากหนูก็บอกว่าขอเลขบัญชีน้องน้องบอกเคครับแล้วหนูก็บอกไปว่าพี่ไม่รู้เพราะว่ารายการนี้เขาติดต่อน้องเองหนูก็เลยไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวน้องก้าวเพราะว่ารายการน่ะติดต่อน้องก้าวเองทีนี้พอรายการบอกว่าให้แบ่งให้หน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับก้าวไว้ตั้งแต่ต้นหนูก็แบ่งให้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยคือแบ่งก็คือแบ่งอะค่ะทุกคนทีนี้น้องก็ส่งเลขบัญชีมาแล้วหนูก็บอกว่านึกว่าน้องคุยกับรายการแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรทีนี้น้องก็บอกว่าใช่ผมก็งงเขาบอกว่ารวมมากับพี่แล้วแล้วหนูก็บอกว่าเพราะตอนที่พี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถ ด้วยเพราะตอนพี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วยของพี่พี่ขอไป 3,000 เขาให้มา 3,000 ของก้าวกี่บาทนะคะรายการนี้ขออนุญาตชี้แจงว่าเท่าไหร่แต่ไม่ต้องรู้ว่ารายการไหนนะคะ ก็ได้มา 3,000 แล้วก้าวหนูถามว่าของก้าวกี่บาทน้องบอกว่าแป๊บนะหนูบอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวพี่แบ่งไปทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วแต่น้องก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีชื่อรายการอยู่ขออนุญาตปิดชื่อรายการนะคะอันนี้อ่านตามความเป็นจริงดีกว่าถ้าอันไหนไม่เป็นความจริงเนี่ยน้องอ่ะสามารถออกมา แถลงได้เลยนะคะ น้องบอกว่าแล้วแต่พี่เลยครับหนูก็เลยบอกว่างั้นของวันนี้กับของพรุ่งนี้เอ้ยน้องทักมาอีกวันใช่ไหมเราบอกว่าของวันนี้กับของเมื่อวานที่รายการให้โอนแทนเนี่ยพี่ให้ไป 3,000 บาทนั่นแปลว่าคือหนูตีไปให้วันละ 1,500 บาทก็คือวันแรกที่หนูได้มา 3,000 เนี่ยหนูก็แบ่งให้น้องไป 1,500 บาทแล้วทุกคนลองคิดดูว่า เนี่ยค่ะนี่คือสลิป 3,000 ที่โอนไปอันนี้คือ2รายการนะคะ 3,000 บาทแล้วรายการแรกเนี่ยได้มา 3,000 บาทแล้วก็รายการที่2เนี่ยก็ได้มาอีกยอดหนึ่งนะคะก็เลยแบ่งไปให้เนี่ย 1,500 บาท 2 วันรวมเป็น 3,000 บาทซึ่งทุกคนลองคิดดูว่าหนูได้มาแค่ 3,000 เนี่ยหนูแบ่งให้น้องแล้ว 1,500 นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าได้มาเป็นหมื่นเนี่ยจะให้แค่500เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้และถ้าตอนนั้นเนี่ยที่หนูให้ไป500แล้วน้องก้าวบอกว่าน้องไม่โอเคเนี่ยทำไมน้องไม่บอกพี่คือถ้าบอกแล้วพี่จะได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมถึงได้เท่านี้แล้วน้องเนี่ยก็สามารถเช็คกับรายการได้เลยว่ารายการไหนให้มาเท่าไหร่อันนี้น้องสามารถเช็คได้ว่าทำไมน้องถึงได้เท่านั้น ให้น้อยหนูพี่ก็แบ่งน้อยให้มากพี่ก็แบ่งมากแล้วก็ที่น้องก้าวบอกว่าน้องก้าวต้องเดินทางไปถ่ายรายการจากพัทลุงไปกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช่ความจริงเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้วน้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าบางรายการที่พี่แบ่งคือพี่ก็ได้มาไม่เกิน 3,000 อ่ะพี่ก็เลยแบ่งให้500อ่ะแล้วแต่พี่อ่ะกับลิลลี่ตอนนั้นเรายังไม่ซื้อรถตู้เราเช่ารถตู้ไปน้องคิดดูค่าโรงแรมค่ารถตู้ของปีกับมันเข้าเหนือเหมือนกันแต่เราไปเพื่อโปรโมทและพี่ก็ไม่ได้บังคับก้าวด้วยคือเราไปเพื่อโปรโมทและตอนนั้นอ่ะเราก็ดีกัน แล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าถ้ารายการไหนที่ให้ 10,000 บาทไม่ใช่500แน่นอน1,000,000%นะคะสาบานไว้ตรงนี้สาบานให้ชิบหายเลยนี่เป็นลูกหลานคุณพ่อโนรา ถ้าได้ 10,000 บาทไม่ได้ให้500แน่นอนนะคะ โอเคเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะก็จบไปในประเด็น10,000ให้500นี่ไม่จริงแล้วก็ได้น้อยก็ให้น้อยได้มาก็ให้มาให้ตามความเหมาะสมนะคะทุกคนซึ่งเรื่องของยอดวิวเนี่ย 30% ก็คือบอกตรงนี้ว่าคนทำธุรกิจจะรู้ดีว่าให้ไม่ได้ทุกคนอาจจะมองเห็นว่าทุกวันนี้เราได้300ล้านวิวเรามีตังค์ด้วยนะแต่ทุกคนไม่เคยเห็นจังหวะที่ว่าเพลงที่เราขาดทุนเป็น10เพลงเดียวลงทุนแล้วเราขาดทุนเนี่ยเราไม่เคยมาบอกใครเลยทุกคนไม่เคยรู้หรอกเพลงมันไม่ดังทุกคนอย่ามาหวังแค่ว่าเพลงดังแล้วเรารวยจากเพลงนี้เพลงเดียว แล้วก็มีคนบอกว่า1ล้านวิวได้ 30,000 บาทอันนี้ไม่จริงนะคะอันนี้ลองศึกษาดูทางช่อง YouTube ว่าแต่ละช่องเนี่ยรายได้จะไม่เหมือนกัน1ล้านวิวไม่ใช่ 30,000 บาทอย่างแน่นอนทีนี้แล้วก็เป็นเรื่องของน้ำใจที่ทำไมหนูแบ่งให้น้องไม่ได้เพราะว่าหนูเนี่ยโทรหาพ่อน้องแล้ว แล้วพ่อน้องก็ไม่รับ ทีนี้โอนตังไปให้น้อง 20,000 แล้วน้องก็โอนกลับมา แล้วยายหนุ่ยต่ำปลื้อ ในเมื่อ 20,000 ก็โอนกลับแล้วยายหนุ่ยต่ำปลื้อให้หนุ่ยไปยัดเยียดตังให้น้องเหรอ ก็น้องไม่สบายใจที่จะรับเงินไว้แต่หนูก็ยังส่งแชทไปหาตลอด นี่คือ 20,000 ที่หนูบอกว่าเป็นน้ำใจจากทางพี่แล้วน้องไม่รับนะคะแล้วน้องก็โอนกลับมา น้องบอกว่าน้องไม่สบายใจที่จะรับนะคะน้องบอกว่าน้องไม่สบายใจ และน้องก็ไปหาเลขบัญชีเอาเองแล้วโอนกลับมาเองทีนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่า ทำไมน้องไม่รับแล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์กับพ่อเองคือเราไม่รู้ว่าน้องกับพ่อเนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้นทำไมน้องต้องใช้คำว่าไปเคลียร์กับพ่อเอง แล้วทีนี้ทำไมถึงไม่คุยกันทำไมไม่รับโทรศัพท์หนูทำไมไม่โทรมาเบอร์ติดต่องานหนูทำไมไม่ให้การติดต่อมาแล้ววันนี้ที่มาบอกว่าสัญญาใจที่เกิดขึ้นน่ะคือมันไม่มีอยู่จริง นะคะก็จบไปในประเด็นของก้าวเนาะหนูว่าเคลียร์ครบทุกประเด็นแล้วนะคะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใครนะคะแล้วก็ทีนี้ประเด็นของนักดนตรี ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ น้ำใจจะมีไม่จำเป็นต้องโทรหรอกค่ะก็เคยโอนไปแล้วแต่เขาโอนกลับไงคะแล้วถ้าเกิดว่าจะให้โอนไปอีกแล้วจะพูดกันยังไงก็ส่งข้อความไปตลอดว่าถ้ามีอะไรไม่สบายใจให้ติดต่อมาถ้าต้องการอะไรให้บอกมาก็คุยกันแล้วแต่ถ้ายังคงเป็นเรื่อง 30% อ่ะไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นข้อตกลงแล้วก็ไม่มีที่ไหนเขาทำกันหากน้องไม่ได้เป็นศิลปินในค่ายนะคะทีนี้มาประเด็นของอันนี้ที่น้องโอนกลับนะคะเจอแล้ว นี่ ทีนี้ประเด็นของนักดนตรีนะคะที่ออกมาโพสต์แบบนี้ มีอีกหลายเรื่องไม่อยากพูดค่าตัวนักดนตรีบอกว่าจ้างเป็นรายเดือนเดือนละ 30,000 เฉลี่ยวันละ 1,000 ฟังดูอาจจะดูมากแต่ช่วงก่อนโควิดนั้นงานเยอะมากคืนหนึ่ง2งานบ้าง3งานบ้างเล่นทุกวันเลยปกตินักดนตรีคืนหนึ่ง 2,500 โดยประมาณถ้าเล่น2งานต่อคืนก็ 5,000 แต่นี้เล่นกี่งานก็ตกคืนละ 1,000 บาทและที่เจ็บปวดช่วงโควิดไม่มีงานนักดนตรีไม่ได้เงินครับแล้วไหนว่าจ้างเป็นเงินเดือนไม่มีงานจ่ายครึ่งหนึ่งก็ยังดีคนนี้นะคะไม่ใช่นักดนตรีของวงเรา ไม่ใช่นักดนตรีของวงเราและข้อมูลที่เขาพูดไม่เป็นความจริง นักดนตรีในวงทุกคนรู้ดีว่าเราอยู่กันแบบไหนเราแบ่งให้เงินกันเท่าไหร่นักดนตรีทุกคนสบายใจที่จะอยู่ทุกคนอยู่กันเป็นครอบครัวคนในยังไม่เดือดร้อนเพราะฉะนั้นคุณอย่าออกมาเดือดร้อนแทนคนใน นะคะแล้วทีนี้นักดนตรีเนี่ยก็ทักไปคุยกับพี่คนนี้จนตอนนี้เขาออกมาขอโทษแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยไม่รู้ความจริงนะคะถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook เบิร์ดสาราวุธนะคะคือเขาไม่ใช่เป็นนักดนตรีเก่าหนูซึ่งข่าวไปออกว่าเขาอ่ะคือนักดนตรีของวงหนูไม่ใช่และตอนนี้ข่าวก็ออกมั่วต่างๆนานาไม่ว่าจะกี่เรื่องกี่เรื่องก็คือโจมตีกันเข้ามาโจมตีกันนักมากถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยหนูไม่จำเป็นต้องขอบอกทุกท่านเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวหนูขอไว้เป็นเรื่องของครอบครัวหนูเชื่อว่าที่หนูยืนได้ทุกวันนี้หนูไม่ได้ยืนเพราะเรื่องส่วนตัวหนูยืนเพราะผลงานใครจะดูหรือไม่ดูหนูไม่ได้สนใจแต่เรื่องส่วนตัวหนูไม่จำเป็นต้องออกมาพูดให้ทุกคนฟังคนในครอบครัวเข้าใจกันคนในครอบครัวรักกันทุกอย่างมันคือจบแล้วที่สำคัญอดีตก็คืออดีตหนูไม่ได้สนใจหนูสนใจว่าอนาคตกับปัจจุบันเราจะเป็นยังไงกันมากกว่า แล้วก็ประเด็นล่าสุดที่น้องในค่าย ลาออกจากค่ายนะคะอันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า คือมันเป็นเรื่องของ แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ชีวิตครอบครัวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันน้องมีสิทธิ์ที่จะออกไปถ้าน้องไม่โอเคที่จะอยู่แล้วก็ไม่โอเคกับข้อตกลงที่เรามีกันในค่ายหนูไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนว่าข้อตกลงในค่ายเป็นยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยน้องที่ออกไปเนี่ยจะให้หนูไปตามออกมาพูดทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นการพาดพิงแล้วก็ทะเลาะกันเปล่าๆหนูเอาเวลาตรงนี้มาดูแลน้องๆที่เหลืออยู่ในค่ายดีกว่าเพราะว่าน้องออกไปคนนึงแต่ก็ยังมีน้องๆที่ยังยืนหยัดที่จะอยู่กันตรงนี้ยังยืนหยัดที่จะสู้กันต่อ และก็ยังยืนหยัดที่จะทำเพลงต่อกับหนูหนูก็โอเคสำหรับส่วนตัวหนูคือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยหนูทำให้ถูกใจคนทุกคนไม่ได้ แต่หนูเนี่ยทำให้ถูกต้องที่สุดได้อันไหนที่หนูเคยผิดพลาดไปหนูขอโทษทุกคนและหนูก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจกับข่าวหนูมากๆแต่บางคนเนี่ยก็เลือกที่จะด่าไม่ลืมหูลืมตาด่าคำหยาบคายนะคะหนูบอกว่าก่อนจะด่าหรืออะไรเนี่ยช่วยไต่ตรองกันนิดนึงซึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากจะขอตอนนี้ให้เลิกด่าได้แล้วไม่ใช่ด่าไม่เลิกแค่หนูนะฝั่งน้องก็เช่นกันหนูเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยสักวันเนี่ยถ้าต่างคนต่างคุยกันต่างคนต่างอ่อนให้กันเนี่ยเราก็คุยกันลงตัวนะคะหนูเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องลงตัวแต่ว่าเหตุผลเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มีตามนี้นะคะหนูก็ออกมาพูดในเรื่องที่ ไม่เป็นความจริงแล้วก็พูดในมุมมองของหนู อ่ะน่าจะหมดแล้ว ใช่ไหมคะ ประเด็นอื่นๆนอกเหนือจากนี้ที่กำลังเป็นข่าวก็ลองพิจารณากันดูนะคะถ้าเชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าสมมติว่าข่าวปลอมถ้าเป็น FC อยากส่งมาก็ลองส่งมาดูนะคะหนูก็ยังยืนหยัดที่จะสู้ทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะหนูอยากให้ทุกคนเนี่ยให้เวลาเป็นคำตอบสำหรับทุกเรื่องของหนูตอนนี้หนูอายุ 25 หนูมั่นใจว่าหนูยังพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับการทำค่ายเพลงได้ถ้าตอนนี้หนูปิดค่ายเพลงไปตามที่ทุกคนสั่งหนูให้ปิดอ่ะหนูทำไม่ได้เพราะว่ายังมีน้องๆที่หนูอยากสร้างอนาคตของพวกเขา น้องๆเนี่ยคนที่เขาไม่คิดที่จะออกจากค่ายเนี่ยเขารู้ดีที่สุดว่าอยู่ค่ายนี้เป็นยังไงนะคะก็ต้องขอโทษและก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็ ต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าฝั่งนู้นจะออกมาพูดอะไรหรือว่าข่าวจะออกมาไม่ดีแบบไหนหนูก็คงทำได้แค่อดทนและเชื่อว่าสักวันเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะผ่านไปและก็ขอโอกาสให้หนูได้ทำงานของหนูเหมือนเดิมนะคะที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดของหนูนะคะแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรแล้วขอบคุณค่ะ